ค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี 2568 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ Hangman นะคะ Justice Temperance เด็กถือคทา10ไม้นะคะ พลังงานของชาว ราศีพิจิกความรักของคุณเป็นอย่างไร ดูเหมือนคุณจะมีความคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะแอบยากนะคะหรือว่า เดี๋ยวนกขอขยายไพ่แฮงแมนหน่อย โอเค บางคนอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้นะคะสำหรับบางท่านบางคนถ้าเกิดไม่จบก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ถูกพัฒนานะคะถูกแช่ไว้แบบนี้นะคะทั้งๆที่เราก็อาจจะพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้นะเพื่อที่จะให้ มันไปต่อได้นะคะแต่บางคนก็ ไม่สามารถที่จะ ประคับประคองนะคะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ก็จบลงได้เหมือนกันนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร น่าจะจบกันจริงๆค่ะขึ้นไพ่5ดาบ มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยคุณเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูชาวราศีพิจิกด้วยกันหรือว่าชาวราศีตุลนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหนื่อยแล้วก็น่าถอดใจมากๆบางคน อยู่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากจะถอดใจออกจากความสัมพันธ์แล้วบางคนก็คือเลือกที่จะจบแล้วด้วยนะคะเป็นอะไรที่ดูไม่ชัดเจนแล้วตัวเขาเองเนี่ย อาจจะยังดู เปิดให้ตัวเลือกอื่นๆเข้ามาในชีวิตอยู่นะคะ เราเองก็ต้องการอะไรที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะ น่าจะมีปัญหากันเนาะไพ่ห้ากระทาก็คืออาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ บางทีก็เงียบหายไปก็มีนะ เงียบหายไปแล้วก็กลับมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเหนื่อยเนาะคาดหวังไม่ได้นะคะ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆสำหรับไพ่10ไม้แฮงแมนแล้วก็8ถ้วย มาดูความรู้สึกของคุณในเวลานี้ค่ะชาวพิจิก9ไม้ 8ไม้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ เจอกันผ่านสายงานได้ ตัวคุณเองเนี่ย นกมองว่าคุณต้องการอะไรที่แบบพัฒนาได้จริงๆนะคะ คุณอยากจะพัฒนา คุณอยากมีครอบครัวแล้วนะคะ เนาะ เราอยากที่จะมีสถานะที่มันชัดเจนกันไปเนาะ ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าเนี่ย เราต้องกลับมารักตัวเองนะคะ หรือคุณ อยู่ในจุดที่แบบ ถ้าคุณเจ็บ คุณก็ต้องเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับเอาความรู้สึกอะมาไว้ที่ตัวเองอะค่ะ ตอนเนี้ยนะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีอยู่ในตัวจริงๆนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ต่อให้คุณจะเจอเรื่องไม่ดี เรื่องที่แบบทำร้ายจิตใจ ทำให้คุณรู้สึกแย่ขนาดไหน คุณก็กลับมาเยียวยาตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าเปลี่ยนโฟกัสให้กับตัวเองได้รวดเร็วจริงๆนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานนะคะ กลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเอง เยียวยาความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองได้นะถ้าถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ นกว่าคุณกลับมาอยู่ในจุดที่คุณเบาใจมากขึ้นนะคะ ดูแลความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เนาะ เป็นคนที่เราคาดหวังกับเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเขาน่าจะไม่ให้ความชัดเจนกับเราอะนะ มีพลังงานชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูชาวราศีกุมนะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ หรือคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะ เป็นคนเด่นคนดังในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ มีชาววันอาทิตย์ขึ้นมาด้วยนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวพิจิกหน่อยค่ะ The Empress คือจริงๆเขาก็น่าจะมองว่าไม่มีใครที่จะรักเขาได้เท่าคุณ หรือว่าไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่เคยเจอใครที่เพียบพร้อมอย่างคุณนะคะ ชาวพิจิก คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้ ตอนนี้เขากลับคิดถึงคุณค่ะ เอาจริงๆคือไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำยังไงกับคุณ แต่ตอนนี้คือเหมือนเขากลับมาเห็นคุณเห็นค่าของชาวราศีพิจิกนะคะ คิดถึงคุณ นึกถึงความดีงามของคุณ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ อยากง้อนะคะ ตอนนี้คือน่าจะรู้แล้วแหละว่าจริงๆตัวเลือกอื่นๆ คนอื่นๆที่เข้ามาจริงๆก็ไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณ หรือเขาจะรักใครได้แบบคุณ นกมองว่าเขาคิดถึงคุณค่ะเวลานี้แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยคนคนนี้เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้หรือว่าเป็นคนทางไกลนะคะ มาดูซิว่าเขาจะ action อะไรบ้างนะคะ เขาจะกลับมาขอโอกาส ชาวพิจิกจริงๆนะเนี่ยรู้สึกผิดอะ รู้สึกผิดแล้วก็ กลับไปคิดไปทบทวนแล้วว่า ไม่อยากที่จะยอมปล่อยคุณไปจริงๆนะคะ คือได้ไป ตกตะกอนกับตัวเองนะคะได้ไปคิด อย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะว่าเนี่ยต้องการคุณนะอยากกลับมาและเขาจะกลับมาพยายามเพื่อที่จะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้นะคะ มาดูว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ9ดาบ8เหรียญ เดี๋ยวนะคะ King of Swords Nine of Wands พลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้นะคะ แนวโน้มนกมองว่า จะมีคนตัดสินใจที่จะ action มาง้อคุณนะคะก็คือตัวเขาเขาน่าจะอยู่ไม่ได้เขาเลยติดต่อคุณมานะคะ นกมองว่าคนคนนี้ ตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะคะว่าเนี่ยเขารักคุณนะและเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะ action ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะเขาจะจริงใจกับคุณมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีการตัดสินใจที่จะมีสถานะที่ชัดเจนนะคะ7ดาบ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาคุณอาจจะ ตัดใจจากเขาไปแล้วหรือว่าคุณใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่คนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาเองก็จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณมากๆเช่นกันนะคะในการกลับมาครั้งนี้ นกมองว่า เขาพร้อมที่จะเลือกที่จะตัดคนอื่นๆที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตของเขา เขาพร้อมที่จะเคลียร์ตัวเองนะคะแล้วก็พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะจะมีคนเข้ามาพยายามนะคะพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างแน่นอนเขาจะไม่ยอมแพ้และเขาจะทำ จนกว่าจะสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครสนใจนะคะปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ